คนไทยมีใครไม่รู้จักบ้างครับ เหรียญโภคทรัพย์แม่นางกวักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญโภคทรัพย์แม่นางกวัก หรือว่าจะเป็นพระบูชาขนาด 3 นิ้ว 5 นิ้วหรือใหญ่กว่านั้นนะครับ ลักษณะของแม่นางกวักเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยนะครับ ในเรื่องค้าขายนะครับ เมตตานะครับ องค์นี้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยมาในเรียกว่าเนื้อนวะที่สวยแดงส้มๆเดิมๆ ต่อโค้ดได้เต็มนะครับ เหรียญเนี่ยมีความชัดลึกดีมาก เส้นสายรายละเอียดตัวหนังสือไม่มีล้มเลยนะครับ เนื้อนวะนี่เป็นเนื้อที่แกร่งนะครับ ค่อนข้างเรียกว่าแข็งเลยทีเดียวนะครับ โลหะหลายชนิดผสมกันนะครับ นี่ฮะ เส้นสายรายละเอียด กระแสพื้นเหรียญต่างๆ นี่เป็นเรียกว่าดูได้เอาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของขอบตัดนะครับ อย่างที่บอกไปว่าโลหะนวะเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ ก็จะมีครีบปิ้นได้บ้างนะครับ นี่ฮะ แต่ว่าองค์นี้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยตัดได้เต็มได้ตรงนะครับ แล้วก็ตัวหนังสืออย่างที่บอกว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ คมชัดลึกนะครับ และโดยเฉพาะปลายนะครับ ใบโพธิ์เนี่ยสังเกตได้ว่าแหลมคมชัดเลยทีเดียวนะครับ เส้นกระแสเส้นเสี้ยนต่างๆ บนพื้นเหรียญด้านหน้าด้านหลังนี่ชัดหมดเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้พระบูชาหรือว่าเอาไว้ห้อยขึ้นคอบูชาขึ้นคอนะครับ ในเหรียญโภคทรัพย์แม่นางกวักเนื้อนวะ จัดสร้างเพียง 500 องค์นะครับ สภาพสวยผิวส้มๆแบบนี้นะครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ